สวัสดีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนคุยเรื่องข้อสอบภาษีกันค่ะ ที่มาของข้อสอบข้อนี้ก็คือ เป็นข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาข้อที่ สี่ ปี สองห้าหกห้า นั่นเองค่ะ คำถามมีอยู่ว่า บริษัททานตะวันไทยจำกัด เป็นนิติบุคคลในประเทศไทย และเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ติดต่อขอให้บริษัท เจ บี ไทยจำกัด ซึ่งเป็นนิติบุคคลในประเทศไทย และเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นกัน สั่งซื้อน้ำมันที่สกัดจากเมล็ดทานตะวันให้ โดยตกลงจะให้ค่านายหน้าแก่บริษัท เจ บี ไทยจำกัด บริษัท เจ บี ไทยจำกัดติดต่อบริษัท Sunflower ซึ่งเป็นนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา บริษัท Sunflower แจ้งราคาน้ำมันที่สกัดจากเมล็ดทานตะวันให้บริษัท เจ บี ไทยจำกัดทราบ บริษัท เจ บี ไทยจำกัดแจ้งต่อให้บริษัททานตะวันไทยจำกัดทราบ บริษัททานตะวันไทยจำกัดตกลงซื้อและชำระราคาให้แก่บริษัท Sunflower โดยตรง ต่อมาบริษัท เจ บี ไทยจำกัดได้รับเงินสนับสนุน หนึ่งล้านบาทจากบริษัท Sunflower เพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้า โดยมีลักษณะเป็นการให้เปล่าไม่มีข้อผูกพันที่บริษัท เจ บี ไทยจำกัดจะต้องทำการใดๆให้แก่บริษัท Sunflower บริษัท เจ บี ไทยจำกัด เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม และออกใบกำกับภาษีสำหรับเงินสนับสนุนเพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้าให้แก่บริษัท Sunflower และบริษัท เจ บี ไทยจำกัดได้นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มดังกล่าวไปยื่นเสียภาษีแล้ว ต่อมากรมสรรพากรแจ้งการประเมินให้บริษัท เจ บี ไทยจำกัดชำระภาษีเงินได้จากการจำหน่ายเงินกำไรออกไปจากประเทศไทย ให้แก่บริษัท Sunflower อ้างว่าบริษัท Sunflower ประกอบค้าขายในประเทศไทย และได้รับเงินได้จากประเทศไทย โดยมีบริษัท เจ บี ไทยจำกัดเป็นผู้ทำการแทน หรือผู้ทำการติดต่อทำให้เกิดการซื้อขายสินค้าขึ้นระหว่างบริษัททานตะวันไทยจำกัดกับบริษัท Sunflower บริษัท เจ บี ไทยจำกัดจึงมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้จากการจำหน่ายเงินกำไรออกไปจากประเทศไทย และเรียกให้บริษัท เจ บี ไทยจำกัดชำระภาษีมูลค่าเพิ่มตามจำนวนเงินที่ปรากฏในใบกำกับภาษีที่ออกให้แก่บริษัท Sunflower เพราะการที่บริษัท เจ บี ไทยจำกัดได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัท Sunflower ไม่อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัท เจ บี ไทยจำกัดจึงไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษี ให้วินิจฉัยว่าการประเมินของกรมสรรพากรชอบหรือไม่ เพราะเหตุใด เรามาดูธงคำตอบกันค่ะ กรณีที่กรมสรรพากรแจ้งการประเมินให้บริษัท เจ บี ไทยจำกัดชำระภาษีเงินได้จากการจำหน่ายเงินกำไรออกไปจากประเทศไทยให้แก่บริษัท Sunflower นั้น ตามประมวลรัษฎากรมาตรา เจ็ดสิบ ทวิ ผู้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้จากการจำหน่ายเงินกำไรออกไปจากประเทศไทย ต้องเป็นผู้จำหน่ายเงินกำไรหรือเงินที่ถือได้ว่าเป็นเงินกำไร บริษัท เจ บี ไทยจำกัดเป็นเพียงผู้ติดต่อกับบริษัททานตะวันไทยจำกัด ในการขายสินค้าแทนบริษัท Sunflower โดยไม่ปรากฏว่าบริษัท เจ บี ไทยจำกัดเป็นสาขาของบริษัท Sunflower และเป็นผู้จำหน่ายเงินกำไรแต่อย่างใด เมื่อได้ความว่าบริษัททานตะวันไทยจำกัดติดต่อทำสัญญาซื้อขายและชำระราคาค่าสินค้าให้แก่บริษัท Sunflower โดยตรง แม้ค่าสินค้าที่บริษัททานตะวันไทยจำกัดชำระจะมีเงินกำไรรวมอยู่ด้วย แต่บริษัท เจ บี ไทยจำกัดก็มิได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเงินไปชำระค่าสินค้า ถือไม่ได้ว่าบริษัท เจ บี ไทยจำกัดเป็นผู้จำหน่ายเงินกำไรออกไปจากประเทศไทย จึงไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีจากการจำหน่ายเงินกำไรออกไปจากประเทศไทยตามมาตรา เจ็ดสิบ ทวิ การประเมินของกรมสรรพากรข้อนี้จึงไม่ชอบ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่แปดสี่ทับสองห้าสี่ศูนย์ ส่วนที่กรมสรรพากรเรียกให้บริษัท เจ บี ไทยจำกัดชำระภาษีมูลค่าเพิ่มตามจำนวนเงินที่ปรากฏในใบกำกับภาษีที่ออกให้แก่บริษัท Sunflower เพราะการที่บริษัท เจ บี ไทยจำกัดได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัท Sunflower ไม่อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัท เจ บี ไทยจำกัดไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีนั้น ประมวลรัษฎากรมาตรา เจ็ดสิบเก้า วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า ภายใต้บังคับมาตรา เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่ง ฐานภาษีสำหรับการขายสินค้าหรือการให้บริการได้แก่ มูลค่าทั้งหมดที่ผู้ประกอบการได้รับหรือพึงได้รับจากการขายสินค้าหรือการให้บริการ รวมทั้งภาษีสัมปทานมิตตามที่กำหนดในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บ สิบเก้า ถ้ามีด้วย และวรรคสองบัญญัติว่า มูลค่าของฐานภาษีให้หมายความรวมถึงเงิน ทรัพย์สิน ค่าตอบแทน ค่าบริการ หรือประโยชน์ใดๆ ซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงิน ดังนั้น เงินที่บริษัท เจ บี ไทยจำกัดได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Sunflower เพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้ามีลักษณะเป็นการให้เปล่า ไม่มีข้อผูกพันที่จะต้องทำการใดๆ ตอบแทน ไม่เข้าลักษณะเป็นค่าตอบแทนจากการขายสินค้าหรือการให้บริการ จึงไม่เป็นมูลค่าของฐานภาษีจากการขายสินค้าหรือการให้บริการ ไม่อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และประมวลรัษฎากรมาตรา แปดสิบหกทับสิบสาม วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า ห้ามมิให้บุคคลซึ่งมิใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนหรือมิใช่ผู้มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีได้ตามหมวดนี้ออกใบกำกับภาษีใบเพิ่มหนี้หรือใบลดหนี้และวรรคสองบัญญัติว่าบุคคลใดออกใบกำกับภาษีใบเพิ่มหนี้หรือใบลดหนี้โดยไม่มีสิทธิ์ที่จะออกตามกฎหมายบุคคลนั้นต้องรับผิดในภาษีมูลค่าเพิ่มตามจำนวนที่ปรากฏในใบกำกับภาษีใบเพิ่มหนี้หรือใบลดหนี้นั้นเสมือนเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนดังนั้นบริษัท เจ บี ไทยจำกัด ซึ่งเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนจึงไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มและไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีและบริษัท เจ บี ไทยจำกัดต้องชำระภาษีมูลค่าเพิ่มตามการประเมิน การประเมินของกรมสรรพากรข้อนี้จึงชอบแล้วเทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ทับสองห้าหกหนึ่ง